Hello.
Hello.
อืม How are you today?
Very good, thank you.
How about Oh, sorry. How hungry today?
A little bit.
หิวนิดหน่อยอีกแล้ว ถามทีไรก็บอกหิวนิดหน่อยทุกที
We'll see how we get on.
Uh, what we have what we have today?
Okay, we've got some lettuce.
Yeah.
We have some sausage.
Can you say ไส้กรอก
ไส้กรอก.
Yeah. วันนี้เราได้ไส้กรอกค่ะ
And we have a little bit of,
น้ำจิ้มลูกชิ้น
yes.
<laughs> Yes <laughs> Yes อย่างเดียว
Wrap it up in the lettuce leaf
อ่าฮะอ่าม้วนม้วนม้วนอือ
and say bon appetit.
Cheers. อืมเมนูวันนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ กวางตุ้งผัด หมูกรอบค่ะ หรือหมูกรอบผัดกวางตุ้งค่ะ และอันนี้ต้มไก่ค่ะ ต้มแบบบ้านๆค่ะ อันนี้นะคะไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกฝรั่งค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว <laughs> อืมแซ่บอืมโอ้วันนี้คุณผู้ชายดูเรียบร้อยหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้เข้าออฟฟิศค่ะ ก็เลยต้องแต่งตัวหล่อๆหน่อยค่ะ ถ้าแต่งถ้าใส่เสื้อผ้าใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงขาสั้นหรือกางเกงวอร์มอยู่บ้านนะคะ นั่นแหละค่ะ คือทำงานที่บ้านค่ะ
It's good.
Thank you. And
And then we'll try some of this, which is crispy pork
next. Yes.
with some pak
ผักกวางตุ้ง
vegetables.
Can you say?
ผักกวางตุ้ง
กวางตุ้ง
กวางตุ้ง.
Yes. อืมอ่ะอ่ะลุงเป็นคนที่เวลาทานนะคะ จะใส่ข้าวทีละทัพพีหนึ่งค่ะ
Okay, there we go.
พอข้าวหมดแล้วค่อยเติมเรื่อยๆค่ะ It's okay, it's okay, but don't worry, honey.
Mm-hmm.
After can clean table. อืมเผ็ดนะเธอ I put a chili. อ้าวเผ็ดไหม ไม่เผ็ด โอ้ลุงจะทานเผ็ดเยอะเกินไปแล้วนะ เอาเอาความเผ็ดยังไม่เดินทาง Not come yet.
No.
เออ <laughs> ถ้าใครนึกเมนูอาหารไม่ออกนะคะ แนะนำเลยค่ะ ผัดกวางตุ้งนะคะ ใส่หมูกรอบอร่อยมากค่ะ ใส่พริกเยอะๆอื้อหือยิ่งแต่อร่อยค่ะอืมอืมอืม อ๋ออ๋อ <laughs> What you thinking? คิดอะไรอยู่ คุณคิดอะไรอยู่
I'm thinking is there any
อ๋อ พริก พริกยังไม่มา ยังไม่เดินทางมา
mild?
โอ้โหอีกหลาย <laughs> อีกหลายกิโลเลย
Mild.
Stir first because have chili on top. นี่นะคะ ต้มไก่ค่ะ ต้มแบบบ้านๆเรานี่แหละค่ะ ไม่ต้องอะไม่ต้องใส่อะไรมากมาย
I'm a bit chilly now.
โอ้เพิ่งจะได้ เพิ่งจะได้รสชาติของพริก โอ้ย สดน้ำ
Is this chicken bones or is it chicken?
No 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 bone, just chicken meat.
Okay.
And after that put soup after. Yeah. ใช่ใช่ใช่ซดน้ำไปเลยจ้าโอ้ How taste? Okay.
Good. Thank you.
What uh, you prefer today? ชอบอะไรคะ
All, all things.
อู้ชอบทั้งสามอย่างเลย
Surprise, surprise!
<laughs> One thing I forget tell you.
One thing. Okay.
Happy anniversary, darling.
Oh, thank you, Duckling.
โอ้ darling <laughs> โอ้จ้า darling
And happy anniversary to you too.
เออ thank you. โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ บ๊ายบาย.